สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนเต้นเพลงรองูเข้าฝันนะคะ คลิปเต้นเพลงนี้นะคะ ก็เป็นลิงก์อยู่ในคำอธิบายด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ไปเริ่มกันที่ท่าแรกกันก่อนนะคะ ให้เรานะคะเอามือขวามาทับมือซ้ายแบบนี้นะคะทำเหมือนหัวงูนะคะ เหมือนงูมันแบบ อย่างเงี้ยนะเหมือนงูกำลังเลื้อยอะไรเงี้ยแล้วก็โยกไปทางขวาโยกมาทางซ้าย แต่ว่าให้เริ่มขวาก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวทำมือไปพร้อมกับขานะคะทุกคนให้นับขวาเท่านั้นนะคะ ส่วนทางซ้ายให้นับเป็นและนะทำแปดครั้งนะหนึ่งสองสามไปหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดอ่ะพอและแปดนะคะ ต่อด้วยเซตถัดไปนะคะ ให้เอาแขนขวาเริ่มที่แขนขวาโยกเหมือนเดิม จังหวะโยกเหมือนเดิมนะอ่ะก็จะเป็นจังหวะหนึ่งนับขวาเหมือนเดิมสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดน่ะเห็นไหมนับโฟกัสที่แขนขวาให้เป็นตัวเลขนะคะเป็นหลักนะคะอ่ะเซตที่หนึ่งเซตที่สองจบไปทีนี้หลังจากนี้นะคะจะมีการเด้งแบบเด้งอิสระเนาะแล้วแต่ใครจะเด้งตืดตืดแล้วก็เด้งครั้งที่หนึ่งแล้วก็มีอีกครั้งนะคะก็จะเด้งอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นตืดนะแล้วแต่ใครจะเด้งยังไงก็ได้นะเด้งสองจังหวะเป็นแบบฟรีสไตล์นะคะทุกคนอ่ะทีนี้ท่าต่อไปนะคะท่านี้ให้มารวมกันให้เราเอาขาขวาข้างหน้าพร้อมกับเอามือเนี่ยแหวกออกอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำการโยกมาโยกตัวมาข้างหน้าแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนหนึ่งและสองและสามจังหวะที่สามหมุนด้วยค่ะหมุนอ่าหมุนแบบสวยๆนิดนึงนะคะทุกคนนะอ่ะทีนี้ทวนทั้งหมดอีกรอบนึงนะคะจากท่างูนะคะหนึ่งและสองและสามและสี่และห้า หกและเจ็ดและแปดโอเคไหมคะตามด้วยหนึ่ง สองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดตามด้วยตึงตึงเด้งตึงตึงเด้งอันนี้ฟรีสไตล์แล้วก็หนึ่ง สอง สามหมุนด้วยแบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะจบไปทีนี้พอเราหมุนมาเราก็จะมาต่อท่าคือดึงฝั่งซ้ายเอามาตรงกลางดึงเอาสักอะไรสักอย่างหนึ่งฝั่งขวาเรามาตรงกลางแบบนี้พร้อมกับมีการยืดขาในฝั่งตรงข้ามเหยียดขาออกไปอะค่ะอ่าเหยียดขาขวาดึงในทางซ้ายนะคะมันจะตรงข้ามกันเนาะเราก็จะนับว่าและหนึ่งจังหวะลงนะนับจังหวะลงและสองไปถึงแปดค่ะ นะคะทำแบบนี้ไปถึงแปดนะคะอ่ะอีกรอบนึงนะคะหนึ่ง สอง สามไปและหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดนั่นเองนะคะถึงแปดนะคะต่อไปท่าต่อไปนะคะให้เราเอามือขึ้นมาเหมือนตั้งฉากเนาะแล้วก็เก็บมือ เนี้ยนะคะ เก็บมือแบบนี้เนาะค่อยๆเก็บนะคะจากนิ้วก้อยมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะข้างละสองนะขาก็จะเป็นเก้าชิดเก้าชิดนะคะอ่าแบบนี้นะคะทีนี้เรามาทำมือไปพร้อมกับขาหนึ่ง สอง สาม ไปค่ะหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและโอเคไหมคะทีนี้ท่าต่อไปนะคะจะเป็นเซตของการเดินนะคะอ่านี่ขยับมาตรงกลางให้เราดูเฉยๆนะคะเซตของการเดินเนี่ยจะมีอยู่สี่จังหวะนะคะทุกคนโดยเราจะเริ่มเดินจากขาขวาอ่าดูกันชัดๆนะคะอ่าเดินขาขวาตรงนี้ไขว้ไปนับหนึ่ง ตามด้วยขาซ้ายขึ้นมาไขว้มานับสองขาขวาตามมาเป็นท่ายืนกลางขานับสามและเอาขาซ้ายเก็บเข้าไปนับสี่นี่คือหนึ่งเซตนั่นเองนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะอ่าเริ่มขาขวานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคอันนี้คือหนึ่งเซตนะคะเราจะทำทั้งหมดอยู่สี่เซตนั่นเองนะคะโอเคป้ายนับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่แค่นี้ง่ายๆนะคะทุกคนต่อท่าเลยนะคะท่าต่อไปเนี่ยจะคล้ายๆท่าของเพลงบุญบั้งไฟเดือนหกนะโดยให้เรายืดแขนซ้ายออกไปอย่างนี้นะคะแขนขวามาไว้ที่บริเวณท้ายทอยเนาะแล้วก็ย่อสองจังหวะนะคะอ่ะก็จะเป็น หนึ่ง สองเปลี่ยนข้างค่ะมาอีกข้างนึงค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคไหมคะหลังจากนี้ก็จะเป็นลักษณะของหนึ่งจังหวะนะคะหนึ่งจังหวะเนี่ยทำเพิ่มอีกมาสามครั้งนั่นเองนะคะทุกคนนะ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามและจังหวะที่สี่ก็คือท่าจบอ่าแล้วแต่ใครจะจบนะคะเรียบร้อยเห็นไหมท่าทั้งหมดมีแค่นี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาทวนท่าทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มจากท่านี้นะป้ายหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อด้วยหนึ่งและ สองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและ แปดตามด้วยตึงตึงเด้ง ตึงตึงเด้งแล้วก็หนึ่ง สอง สาม หมุน ต่อด้วยท่าและหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดตามด้วยหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปด ตามด้วยเดินสี่เซตค่ะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดี๋ยวหนึ่ง สอง สาม และจบ ทวนอีกหนึ่งรอบแบบไม่ลดสปีดนะ พร้อมนะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปด ตึงตึงเด้ง ตึงตึงเด้ง ต่อด้วยหนึ่ง สอง สาม หมุนมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และจบ คลิปเต้นเพลงนี้อยู่ด้านล่างนะคะ เป็นลิงก์ในคำอธิบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ